สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทนะครับผมครูรามติวารีครับ
ครูเพ็งชาติพรหมาพันธ์ครับ
มาพบกันในหัวข้อของแบบฝึกทักษะนะครับมาฝึกทักษะของการทำโจทย์นะครับในตอนที่ 3 ครับ มาดูข้อ 9 ครับนี่รูปของข้อ 9 นะครับ ก็คือคานยาว 2 เมตร นะครับหนัก 40 นิวตัน ศูนย์กลางมวลอยู่ห่างจากปลายล่างนะครับนะฮะเท่ากับ 0.8 เมตรก็แสดงว่าคานไม่ใช่คานสม่ำเสมอละนะฮะเพราะถ้าสม่ำเสมอต้องอยู่ที่ 1 เมตรนะครับแต่นี้อยู่ที่ 0.8 เมตรนะครับ ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับวางพิงกำแพงผิวเกลี้ยง นะครับกำแพงก็คือตรงนี้ สมมติว่าเราเรียกจุดนี้เป็นจุดที่ 1 ก็คือ F1 เป็น 0 หรือมิวเป็น 0 นะครับนะความหมายเดียวกัน ต่อไปครับดังรูปนะครับ ถ้าคานที่พิงเนี่ยเริ่มถลาย สิ่งที่นักเรียนเดาต่อก็คือถ้าถลายยังไงก็คือปลายเนี้ย มันต้องถลายออก ส่วนปลายนี้ถลายลง นะครับ ถ้าปลายนี้ถลายออกก็แสดงว่าแรงเสียดทานที่กระทำตรงนี้นะครับ จะต้องมีทิศทางไปทางนี้หากเรียกจุดนี้เป็นจุดที่ 2 อันนี้ก็คือ Fs2 นะครับอันนี้คือแรงที่เรา ทำนายนะฮะสำหรับเงื่อนไขนี้นะครับ จงหาสัมประสิทธิ์ของความเสียดทานสถิตระหว่างพื้นกับคาน นะครับติ๊กตอกติ๊กตอกนักเรียนต้องใส่แรงให้ครบนะครับว่ามีแรงอะไรกระทำบ้างนะฮะอย่างจุดสัมผัสก็ต้องมี แรงแนวฉากนะครับที่ตั้งฉากกับพื้นผิวนั้นนะฮะก็ใส่ให้ครบ แล้วสิ่งสำคัญก็คือคานอยู่ในสภาวะสมดุล เพราะฉะนั้นสมการที่มารองรับแน่ๆก็คือซิกมา F เป็น0นะครับซึ่งอันนี้ก็คือจะได้ ซิกมา Fx เป็น0นะครับกับซิกมา Fy เป็น0นะครับ แล้วสมดุลต่อการหมุนด้วยเพราะฉะนั้นก็คือซิกมาโมเมนต์ รอบจุดใดๆมีค่าเป็น0นะครับเพราะฉะนั้น ดูว่านักเรียนจะเลือกสมการอะไรมาใช้บ้างนะครับนะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะมี n1 n1 ก็คือตั้งฉากนะครับ n2 นี่ก็ตั้งฉากกับพื้นล่างนะครับ Fs นี่คือแรงเสียดทานนะครับ40 นิวตันนี่คือแรงของเป็นน้ำหนักของตัวคานเองนะครับนะ ก็มีระยะต่างๆที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับนะคานยาวเท่ากับ2 เมตรนะครับแล้วก็เขาบอกระยะอันนี้มาให้ก็คือ 1.2 นะครับ 1.2 บอกมาให้ 2 บอกมาให้นะฮะเพราะฉะนั้นด้านนี้เราหาได้นะครับพีทาโกรัสนะครับด้านนี้คือพีทาโกรัสก็คือ 1.6 เมตรนะครับ จากที่เกริ่นไปก็คือมันมีซิกมา F เป็น0นะฮะ เราก็บอกว่าซิกมา Fx เป็น0ซิกมา Fx เป็น0ก็คือจากรูปนี้เราก็ได้ว่า n1 ตัวนี้ครับจะต้องมีค่าเท่าไหร่ครับ
เท่ากับ
มีค่าเท่ากับ Fs นะฮะ ก็คือถ้าเราเขียนเป็นสมการเวกเตอร์ก็คือ n1 บวกกับ Fs เท่ากับ0นะครับ แล้วในกรณีนี้คือเราใช้สมการของขนาด เพราะฉะนั้นถ้าให้แรง n1 ซึ่งไปทางขวาเป็นบวกนะครับไอตัว Fs ไปทางซ้ายก็เป็นลบ เพราะฉะนั้นสมการขนาดก็คือ n1 ลบ Fs เท่ากับ0นะย้ายไปก็คือได้ n1 เท่ากับ Fs นะครับ ซิกมา Fy เป็น0นะฮะ ซิกมา Fy เป็น0ก็คือ n2 นะครับ n2 แล้วก็มีแรงกระทำในแนวดิ่งอีกแรงนึงก็คือตัว mg นะครับ เพราะฉะนั้นซิกมา Fy เป็น0ก็คือ n2 ลบ40 เท่ากับ0 n2 ก็เท่ากับ 40 นะครับ Take moment นะฮะซิกมาโมเมนต์รอบจุด ที่ปลายคานสัมผัสพื้นก็คือที่จุดล่างครับนะ ที่จุดล่างก็คือจุดนี้ นะครับนะเราใช้จุดนี้เป็นจุดหมุนนะครับนะฮะ ก็บอกว่าซิกมาโมเมนต์รอบจุดนี้มีค่าเป็น0นะครับ ก็จะได้เป็น 40นะแรง 40 ก็คือตัว mg นะครับคูณกับ 0.8 แต่เข้าในแนวแกน x นะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับก็คือ 40 นิวตันนะครับจะมีแขนยาวเท่าไหร่ก็คือ 0.8 นะครับ แต่เข้าในแนวนี้นี่คือระยะตั้งฉากนะครับก็คือ cos เซตานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จับไปแทนค่านะครับนะก็ได้เป็น 40 คูณกับ 0.8 แล้วก็ cos เซตานะครับ n1 ก็เช่นเดียวกันก็คือคูณกับ 1.2 นะครับและเท่ากับ0นะแทนค่าทุกปริมาณที่เราทราบครับก็ได้ออกมาว่า n1 มีค่าเท่ากับ นะฮะ 21.33 นิวตันนะครับนะ n1 นะครับ ทีนี้เรามีสมการของ Fs นะครับนะก็คือเราต้องการหา mu s เนื่องจากว่า n2 คูณกับ mu s n2 คูณกับ mu s มันเท่ากับ Fs นะฮะ แล้ว n1 เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ Fs อยู่ นะจากตัวนี้นะครับ N1 มีค่าเท่ากับ Fs อยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้มาใช้นะฮะ เพราะฉะนั้นได้มิว s มีค่าเท่ากับ Fs ส่วนด้วย N2 นะจับแทนค่าลงไปนะครับมันก็จะได้มิว s มีค่าเท่ากับ 0.53 นะครับอันนั้นคือ คำถามของโจทย์ข้อนี้ก็คือสัมประสิทธิ์ของความเสียดทานสถิตระหว่างผิวพื้นนะฮะกับคานนะครับมีค่าเท่านี้นะครับนักเรียนอาจจะเลือกจุดอื่นก็ได้นะครับนะฮะลองดูครับนะ
ครับมาดูข้อถัดไปนะครับแท่งไม้สม่ำเสมอหนัก W นะครับยาว L ติดบานพับที่ปลาย A มีเชือกผูกที่จุด B ระยะ AB เท่ากับ2ส่วน3 L ดังรูปนะครับแรงตึงในเส้นเชือกมีค่าเท่าไหร่ตอบในเทอมของ W นะครับ
เราใส่ตัว L ก่อนนะครับเนื่องจากว่าคานนี้เป็นคานสม่ำเสมอ แล้ว ทั้งหมดมันคือ L L นะครับ ส่วนระยะ AB เนี่ยโจทย์บอกว่ามีค่าเท่ากับ2ส่วน3 L นะนี่คือ2ส่วน3 L นะครับ ก็แก้ตัวเลขนี้นะครับเป็นของข้อ 10 นะครับ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับโจทย์ถามว่าแรงดึงในเส้นเชือกมีค่าเท่ากับเท่าใดนะฮะให้ตอบในเทอมของตัว W นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีบานพับ จุด A นี่เป็นบานพับติดอยู่นะครับแล้วก็มีเส้นเชือก มุมนี้ 60 มุมนี้ 60 เหลือมุมเดียว
ก็ต้อง60ครับ
60 นะครับ เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมรูปนี้ที่เห็นอยู่เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับโดยด้านที่นี่ด้านของ AB เนี่ยเขาบอกมาให้เท่ากับ2ส่วน3 L ก่อนอื่นก็คือต้องใส่แรงให้ครบนะครับใส่แรงให้ครบนะครับแล้วก็ดูว่า คานนี้อยู่ในสภาวะสมดุลเพราะฉะนั้นซิกมาโมเมนต์ซิกมา F มีค่าเป็น0ซิกมาโมเมนต์มีค่าเป็น0นะฮะเราก็ลองดูว่าเราจะ take โมเมนต์รอบจุดไหนที่ทำให้เราทำงานน้อยนะครับ นะ ก่อนหนึ่งก็คือในกรณีนี้นะครับเราใส่ตัวแรงตึงในเส้นเชือกก่อน นะแรงตึงในเส้นเชือกที่กระทำที่จุด B นะครับ อันนี้คือ T นะครับเนื่องจากมุมนี้คือ 60 เพราะฉะนั้นถ้าเราหาองค์ประกอบย่อยของ T ตั้งฉาก นะครับตั้งฉากกับตัวคาน มันก็คือ T sin 60 และอยู่ในแนวเดียวกับคานก็คือ T cos 60 นะครับ ที่จุด A นี่มันบานพับนะ เราก็ไม่อยากรู้จุด A นะว่าแรงที่กระทำที่จุด A เนี่ยมีอะไรบ้างและทิศทางไปทางไหน เพราะฉะนั้นวิธีการกำจัดปัญหาตรงนี้คือเราใช้จุด A เป็นจุดหมุนนะครับ นะ นะครับแล้วก็เขียนแผนภาพทั้งหมดนะครับอันนี้คือวิธีการนะที่จะทำให้เราประหยัดแรง ก็มี W
ครับ
ถ้าเราใช้จุด A เป็นจุดหมุน W นี่คือน้ำหนักของคานก็คือลงที่นี่นะครับเราหาองค์ประกอบย่อยของแรงในแนวตั้งฉากกับคาน กับแนวเดียวกับคานได้ยังไงครับ
ก็คือเราจะมี รู้มุมตรงนี้นะครับเป็น60องศานะครับก็คือ W จะมีแนวที่ตั้งฉากกับคานก็จะกลายเป็น W sin 60นะครับแล้วก็แนวที่ขนานกับคานก็จะเป็น W cos 60นะครับ
นักเรียนเห็นนะครับว่าตัว W cos 60 กับ T cos 60 2แรงนี้ครับมีแนวแรงผ่านจุดหมุน เพราะฉะนั้นจะไม่มีโมเมนต์เกิดขึ้น
ครับ ถ้าเราเลือกจุดหมุนคือจุด A
นะเราเลือกจุดหมุนคือจุด A นะครับนะจะไม่มีโมเมนต์เกิดขึ้นหรือโมเมนต์เป็นศูนย์นั่นเอง
นะครับ คราวนี้ก็จะเหลือ2แรงนะครับ
2แรงก็คือ T sin 60 กับ W sin 60นะฮะจะมี 2แรงด้วยกันนะครับ
ครับ ซึ่งเราก็จะหาตามว่าโมเมนต์ทวนเท่ากับ
ก็คือถ้าเราดูนะครับใช้จุด A เป็นจุดหมุน T sin 60 อันนี้ก็คือ
ทวนเข็มนะครับ
นะจะกลายเป็นทวนเข็มนะส่วน W sin 60 อันนี้คือจะเป็นตามเข็มเพราะว่าเราใช้จุดนี้เป็นจุดหมุนก็คือกดจุดนี้ไว้แล้วออกแรงกระทำตามแนวแรงที่กระทำอยู่นะครับอันนี้คือเราจะบอกว่าซิกมาโมเมนต์รอบจุด A มีค่าเป็น0นะครับ ซิกมาโมเมนต์รอบจุด A มีค่าเท่ากับ0นะครับก็ได้ว่าโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาเท่ากับโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกานะครับ โมเมนต์ทวนเข็มก็คือ T sin 60 นะครับ T sin 60 นั้นอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับก็คือระยะ AB ยาวเท่ากับ2ส่วน 3L ก็ได้เป็น2ส่วน 3L เพราะมันตั้งฉากอยู่แล้วนะครับ W sin 60 ลงตรงกึ่งกลางเพราะว่าคานสม่ำเสมอก็ได้เป็น
ครับ
L ส่วน2นะครับพอแทนค่าลงไปนะครับก็ได้ว่าค่า T มีค่าเท่ากับ3ส่วน4 W นะครับหรือแรงดึงในเส้นเชือกมีค่าเท่ากับ3ส่วน4 W นะครับ รอดูข้อต่อไปครับ
ครับเรามาดูข้อถัดไปกันครับข้อที่10แท่งเหล็กสม่ำเสมอ AB นะครับโดยที่ปลาย A ผูกติดกับเชือกเบานะครับส่วนปลาย B วางอยู่บนตาชั่งนะครับอยู่ในสมดุลลักษณะดังรูปนะครับถ้าแท่งเหล็กมีน้ำหนัก80นิวตันนะครับเครื่องชั่ง จะอ่านน้ำหนักได้กี่นิวตันนะครับ
โอเค ก็คือจากรูปนี้สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือพิจารณาแรงว่ามีแรงอะไรกระทำบ้างนะครับ แน่นอนนะครับน้ำหนักของตัวแท่งเหล็ก น้ำหนักของแท่งเหล็ก AB นะครับ เขาบอกเป็นสม่ำเสมอไหมครับสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นก็ต้องลงตรงกึ่งกลาง
ตรงกลางนะครับ
ลงตรงกึ่งกลาง นะครับอันนี้คือ W นะครับ มีแรงอะไรอีกนะเอาแท่งนี้ไปวางอยู่บนจานซึ่งผิวอยู่ในแนวระดับก็มีแรง N แรงแนวฉากนะครับ NB นะครับ NB มีแรงอื่นอีกหรือไม่นะครับถ้ามีนักเรียนลองใส่ดูนะครับนะฮะเราก็มาดูนะครับว่าเราภายใต้เงื่อนไขของคานสมดุลนะครับก็คือซิกมา F เป็น0ซิกมาโมเมนต์เป็น0นะครับนะ ก็มีแรงดึงในเส้นเชือกที่ A อยู่แล้วนะครับนะมีแรง N เราเรียกเป็น R แล้วกันนะครับในกรณีนี้นะครับก็คือ R ตัวนี้ นะครับนะฮะ มีน้ำหนักลงตรงกลางนะครับนะ คานนี้นะฮะ เราสมมติให้ยาวเท่ากับ 2L ก็คือ L กับ L นะครับนะฮะ เนื่องจากคานอยู่ในสภาวะสมดุล เราเลือกตามใจชอบของเรานะครับนะเราเลือกที่จะใช้จุด A เป็นจุดหมุนนะก็คือปลาย A ก็คือปลายนี้ นะครับเป็นจุดหมุนนะครับเนื่องจากโจทย์ทำไมเราเลือกจุดนี้เป็นจุดหมุนก็เพราะว่าโจทย์เนี่ยต้องการรู้ว่าไอ้ตัว R ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการทราบ ถ้าเราเลือกจุดอื่นก็คือเราต้องไปหา T ตัวนี้ก่อน เป็นการทำงานฟรีนะครับก็คือไม่ได้ต้องการทราบนะครับพอใช้จุด A เป็นจุดหมุนก็คือโมเมนต์ของแรง T จะกลายเป็น0นะครับนะอันนั้นคือข้อที่เราสนใจ พอเราใช้จุด A เป็นจุดหมุนถามว่า มีแรงอะไรกระทำก็มีแรง mg เนื่องจากเราใช้จุด A เป็นจุดหมุนนะครับเราก็ต้องหาระยะตั้งฉากนะฮะระยะตั้งฉากทีนี้ในกรณีนี้เราแตกเราหาองค์ประกอบย่อยของแรงจะง่ายกว่านะครับนะที่จะทำให้ตั้งฉากกับตัวแขนนะครับก็หาองค์ประกอบย่อยของแรงก็คือ80 แต่ข้อนี้เป็นหรือหาองค์ประกอบย่อยในแนวนี้เป็น80ไซน์เซตานะครับและนี่คือ 80 คอสเซตานะครับเช่นเดียวกัน R ครับ R ก็แตกขึ้นไปหรือหาองค์ประกอบย่อยในแนวนี้คือ R cos เซตาอันนี้ก็คือ R sin เซตา ไม่ว่าจะเป็น80 cos เซตากับ R cos เซตาแนวแรงผ่านจุดหมุนหมด แนวแรงผ่านจุดหมุนหมดนะครับก็จะไม่มีโมเมนต์ก็จะเหลือโมเมนต์เฉพาะ80ไซน์กับตัว R sin นะครับซึ่งตั้งฉากกับแนวของคานนะครับจะได้โมเมนต์รอบจุด A ว่าซิกมาโมเมนต์รอบจุด A มีค่าเป็น0ซึ่งก็คือโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาตามเข็มคือใครครับในรูปนี้
ตามเข็ม
นะโมเมนต์ตามเข็มก็คือ
80ไซน์เซตาครับ
อันนี้คือ ตามเข็มส่วนอันนี้ก็คือทวนเข็ม
r ไซน์เซตาจะเป็นทวนเข็มครับ
นะครับนะฮะ
แล้วเราก็ใส่
แทนค่าลงไปก็คือโมเมนต์ทวนเข็มเท่ากับโมเมนต์ตามเข็มนะครับ
แทนค่าครับ ก็เป็น r ไซน์เซตาคูณกับ
2L เพราะว่ามันใช้ความยาวทั้งหมดใช่ไหมครับ
2L นะครับ ครับ
ส่วน80 นิวตันไซน์เซตาก็คือใช้กึ่งกลางก็คือ L นะครับ
กึ่งกลางนะครับ ก็คือจะได้ r เท่ากับ40 นิวตันนะครับ
นะฮะอันนี้คือ R เท่ากับ40 ก็คือตาชั่งเนี่ย ตาชั่งที่ชั่งน้ำหนักตรงนี้นะฮะ NB ตัวนี้คือ R ก็เท่ากับ40นิวตัน นะครับ ซึ่งน้ำหนักของคานจริงๆก็คือ80เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า แรงดึงเชือกตรงนี้ T มีค่าเท่าไหร่นะครับก็คือเราก็ได้ว่า R บวกกับ T เท่ากับ W นะครับเมื่อ R มีค่าเท่ากับ40 T ก็มีค่าเท่ากับ40นะครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้คือ40นิวตันนะถ้าถามนะครับแต่ว่าโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ต้องการทราบนะครับ
ถ้าถาม
ไปข้อต่อไปครับ
ครับ ว่าวจุฬาเป็นการละเล่นของไทยในการเล่นจะต้องใช้เชือกผูกที่ตัวว่าว2เส้นเรียกว่าสายซุงโดยมีเป็นตามดังรูปนะครับ ถ้าเส้นเชือกใช้ดึงมีแรงในเส้นเชือก10นิวตันจงหาแรงดึงในเชือกบนล่างครับว่าตามลำดับครับ
โอเค
คราวนี้ก็
<coughs> ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับเป็นโจทย์แบบไทยๆนะครับก็คือมีว่าวจุฬานะฮะนักเรียนคงรู้จักเพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่จะเล่นกันอยู่แล้วนะครับ ต้องใช้เชือกผูกนะ ที่ตัวว่าวสองเส้นก็คือ เส้นนี้นะครับกับเส้นนี้ นะ เรียกว่าสายสูง นะสายสูง โดยเชือกทำมุมไม่เท่ากันนะครับทำไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเส้นเชือกที่ใช้ดึงสายซุง มีแรงดึงเชือก10นิวตันนะฮะ ก็คือตัวนี้ คือ10นิวตัน นะครับ จงหาแรงดึงในเชือกสายซุงเส้นบนและเส้นล่างก็คือตัว2อันนี้นะครับที่เขาพูดมานะครับสิ่งที่เขากำหนดมาให้จากรูปนี้คือ10นิวตันก็คือ T สิ่งที่นักเรียนต้องใส่ก็คือใส่แรงที่กระทำนะฮะให้ครบแล้วลองดูซิว่าเราควรใช้สมการอะไรบ้างแล้วถ้ามันจำเป็นต้องใช้โมเมนต์เราควรจะใช้จุดไหนเป็นจุดหมุนนะครับอันนั้นคือวิธีการเลือกนะครับฝึกนิดหนึ่งนะครับแล้วดูว่ามาตรงกันไหมนะฮะมาดูกันนะครับ ก็คือในกรณีนี้เราเรียก แรงตึงตรงนี้คือ T1 นะครับ เส้นบนก็คือ T2 นะครับเส้นล่างก็คือ T3 นะครับ เราดูจากตรงนี้ครับ นะฮะ ก็คืออันนี้90เพราะฉะนั้นท่านี้คือ45นี้ก็คือ45นะครับ อันนี้90อันนี้30อันนี้คือ60นะครับก็ได้มุม45กับ60มานะครับ แรงดึง T2 เนื่องจากจุดนี้อยู่ในสภาวะสมดุลถ้าเราเรียกจุด O นะครับ เราหาประกอบย่อยของแรงได้ยังไงครับ
องค์ประกอบย่อยของแรงนะครับเริ่มจาก T2 ก่อนนะครับ แรงองค์ประกอบย่อยในแนวขนาน
ในแนวแกน
ใน
x
แนวแกน x นะครับ
ในแนวแกน x นะครับ
ก็คือเป็น T2
cos
cos 45 นะครับ
45 นะครับ ในแนว y ก็คือ t 2 sin 45
ก็จะเป็น T2 sin 45 ครับในวิธีเดียวกันนะครับของ T3 ในแนวแกน x นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็น T3
cos 60
cos 60 นะครับส่วนในแนวแกน y นะครับจะลงล่างครับก็คือเป็น T3 sin ในแนวแกน y นะครับก็จะเป็น T3 sin 60 นะครับก็คือจะเป็น เส้นนี้ครับ
นะครับ แล้ววัตถุนี้ก็คือจุดนี้ถ้าเราพิจารณาที่จุด O เนี่ยอยู่ในสภาวะสมดุล เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ก็คือ sigma fx เป็น0 sigma fy เป็น0นะครับมีตัวแปร2ตัวนะที่อยากรู้คือ t 2กับ t 3นะครับก็2สมการก็สามารถที่จะหาได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจาก sigma fx เป็น0เนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือ t 1เราดูในแกนนี้นะครับนะแกนนี้ก็คือมี2แรงนี้กับ t 1นะครับนะ ก็ได้ว่า t 1มีค่าเท่ากับ t 2 cos 45บวก t 3 cos 45นะครับ
cos 60 ครับ
นะตันโทษ cos 60นะครับแล้วก็แทนค่าลงไปนะครับแทนค่า cos 45กับ cos 60ลงไป sigma fy เป็น0ก็ได้ t 2 sin 45เท่ากับ t 3 sin 60นะ จาก2สมการนี้ครับเราแก้สมการโดยการแทนค่าตัวเลขของพวก sin กับ cos นะครับก็สามารถที่จะแก้สมการหา t 1กับ t 2ได้นะครับตาม ที่ปรากฏก็คือ t 2มีค่าเท่ากับ 8.97 นิวตัน t 3ก็คือ 7.32 นิวตันนะครับเราสามารถหา t 2กับ t 3ได้ตามที่โจทย์ต้องการนะครับนะอันนี้คือ แบบฝึกทักษะนะครับแบบฝึกทักษะของตอนที่3ครับนะก่อนที่นักเรียนจะมาพบกันในครั้งต่อไปนะครับอยากให้นักเรียนลองฝึกทบทวนนะครับของเก่าที่เราทำมาแล้วก็หาโจทย์อย่างอื่นมาฝึกประสบการณ์ก่อนครับ